พูดอย่างนี้นะคะ วันหนึ่งประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีนะคะ รับรองเงินน่ะไหลเข้ามาแน่นอนนะคะ เรื่องนี้นะคะ คนที่ใช้กฎแรงดึงดูดก็ทำกันแบบทุกวันเลยนะคะ นอกจากที่คุณอยากจะสวยอยากสุขภาพดี น้ำหนักลดลงนะคะ คุณก็พูดแบบนี้ได้ ทุกคนสามารถพูดแบบนี้ได้หมดเลยวันละ หนึ่งถึงสอง นาทีนะคะ แต่ถ้าสมมติว่าคุณอยากให้เงินไหลเข้ามาแบบไม่รู้จบนะคะ โอ้โห หลั่งไหลเข้ามาทุกทิศทุกทาง มันคือการอนุญาตนะคะ อนุญาตแบบไหน ตื่นเช้ามาคุณพูดกับตัวเองเลยค่ะว่าฉันอนุญาตให้เงินอะหลั่งไหลเข้ามาแบบที่ไม่จำกัดเลยนะคะ การที่คุณอนุญาตให้เงินของคุณนะคะ ไหลเข้ามาแบบไม่จำกัดเลยค่ะ มาแบบทุกทิศทุกทางนะคะ มาเลย ฉันรออยู่นะคะ ขอบคุณเงินทุกบาททุกสตางค์ที่เข้ามา แล้วอนุญาตให้เข้ามาแบบเหลือเฟือนะคะ ใช้ยังไงก็ไม่หมดค่ะ พูดแบบนี้ทุกวันนะคะ มันจะทำให้คุณนะคะ เงินเข้ามาแบบเหลือเฟือ ใช้ยังไงก็ไม่หมด เพราะว่าตอนนี้คุณกำลังอนุญาตให้เงินอะไหลเข้ามา แต่จำกัดนะคะว่าจะต้องเป็นเงินบาทมาได้หมดเลยค่ะ จะเป็นเงินบาท เงินดอลลาร์ เงินหยวน เงินเยน เงินอะไรได้หมดนะคะ แค่คุณอนุญาตให้เงินอะไหลเข้ามาหาคุณ พูดกับตัวเองทุกวัน อนุญาตขอบคุณ อนุญาตขอบคุณ ง่ายๆเองค่ะ คุณเคยลองใช้วิธียากๆมาแล้วนะคะ ลองใช้วิธีง่ายๆของครูดูนะคะ แล้วคุณจะรู้ว่ามันเกิดขึ้นจริงๆค่ะ